สวัสดีครับ คุณป้าบังอ่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าบังออนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าบังออนสวัสดีค่ะ
เป็นหยังคือว่ามีสองคลิปสามคลิปสิบ่ฝันสองเทื่อบ่ครับผม
ก็ อั่น ฝันมื้อนั้นออกคลิปไปแล้วก็เลยมาฝันอีกนะยามมื้อแลงนะ
โอ้
มาฝันอีกรอบใหม่อยู่
ครับ
มันก็เลยเป็นสองความฝัน
มันเป็นสองความฝันเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาเว้าสู่ FC ฟังหนะครับทั้งสองความฝันล่ะครับคุณป้าบังออนครับ
อั่น ฝันมื้อนั้นก็ฝันว่า ผีย่านั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่ดอก เพิ่นว่าซื้อเลขอิหยังก็บ่ถูกเพิ่นว่า พาไปกินลาบก่อนก่อนงวดนี้เพิ่นว่า
ผียาพาไปกินลาบ
ยา
แม่น พาไปกินลาบกับ
เสียงดังๆจักหน่อยเด้อครับคุณป้าบังออน
เพิ่นก็ เอาไปสั่งเอาลาบนั่นเพิ่นว่า ลาบเนื้อน่ะเพิ่นว่า ก็สั่งลาบเนื้อมากินก็จานหนึ่งนั่น กับข้าว ลาบเนื้อนั่นจานละ819 บาท
โอ้819 บาทลาบเนื้อจานหนึ่งอะนะ
แม่นลาบเนื้อแม่น
อืม
819 บาท
แม่น บัดนี้
819
แม่น บัดทีนี้ข้าวจานหนึ่งนั่นก็60 บาท
ครับ
ข้าวนั่น
ข้าวจานหนึ่งจานละ60 บาทครับ
แม่น บัดทีนี้ย่าเพิ่นเลยว่าจกจ่ายไปก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวสิเอาหลบคืนก็ได้เพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นว่า
ครับ ครับ
ก็เลยให้จ่ายค่าลาบเนื้อเขานั่น819 บาท
ครับโอ้
ค่าข้าวก็60 บาทกับใบซาวสามใบตัวนี้
ครับครับ
60 บาทเอาใส่ให้เขาเจ้านะแต่ว่าเดี๋ยวก็ได้หลบคืนดอกเพิ่นว่าย่า
ครับ
จ่ายไปก่อนเพิ่นว่า
ครับผม
มันบ่ถูกจักเทื่อเลขกินก่อนละรอบนี้
ขอกินซะก่อนจังสิไปพาไปเอา
แม่นนี่ล่ะเพิ่นให้นี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นก็เลยว่าให้ตัวนี้ล่ะให้กินตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
อืม
819นี่ล่ะ
81960
จ้า
โอ้ยมันคือเลขผู้ใดเนาะคือเคยเห็นอยู่819
ครับ
เลขอันนั้น
918
พออิหยังที่เพิ่นบ่ค่อยเว้านะพ่
โอ้ คุณพ่อหยัด
อยัดเออ
เลขฝันตัวเดียวแขนๆเลยนี่ 819ของเพิ่น918เออ
ฝัน
บ่ได้เอามาบวกกันบ่ครับ
819
819
บ่ บ่ได้บวกคนละส่วน
แบบตรงกัน
บ่
คนละส่วน จานข้าวน่ะมัน60แต่ว่าลาบเนื้อน่ะมันก็จานหนึ่งอีก
บ่
มันเป็นสองจาน
ครับยามจ่ายเงินก็สิบ่ได้บวกใส่พร้อมกันบ่ครับ
บ่ จ่ายคนละส่วน
โอ้จ่ายคนละส่วน
แม่น ใบร้อยนี่ก็แปดใบ กับเงินเหรียญอีกสี่เหรียญเงินเหรียญ10เหรียญหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ใบซาว ใบ20นั่นนะ สามใบ ค่าข้าวนี่60 บาท
โอ้ครับ จะจ่ายคนละส่วนเนาะก็เป็นเลข
จ้า
ก็สิเป็นตัวเลขก็สิตัวนี้เนาะครับ
แม่น เพิ่นว่าจ่ายไปก่อนเดี๋ยวก็ได้คืนเพิ่นว่าย่าเพิ่นว่า
อืม ครับเดี๋ยวก็ได้คืน
แม่น
ผีหญ้าได้กินลาบเลือดเรียบร้อยเนาะครับ
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
ครับ
<chuckles> ลาบเนื้อ
ลาบแดงๆนี่บ่ครับผม
ก็ลาบสุกนั่นล่ะ กินลาบ
โอ้ลาบสุก
จ้า
819
เอาจั่งใดอีกป้า
บัดทีนี้คืนรุนมานี่ก็มาฝันเห็นผีพ่อล่ะเมื่อคืนนี้
อืม
ผีพ่อมาบอกเลข
ผีพ่อเพิ่นมาบอกเลข
ค่ะ
เพิ่นมาบอก เพิ่นมาแบบบ่ร่ำไรดอก เพิ่นมาว่าซื้อลองเบิ่งเบิ่งนั่น
อืม
เพิ่นว่านาง เพิ่นว่า 005 เพิ่นว่า เลขนี่ พ่อเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่ล่ะ
005 งวดหนึ่งเอาออก51บัดนี้ออก05
แม่น
005
005 แม่น
005
อันนี้เป็นพอ
พ่อ ผีพ่อมาบอกนี่
ครับ
ลองซื้อเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า
005 เพิ่นมาหา
เพิ่นมาหา
ป้าบังออนดูบ่ครับผม
ก็ลางเทื่อก็มาเดือนหนึ่งก็สิฝันเห็นเกี่ยวเพิ่นอยู่เทื่อหนึ่งจั่งซี้
อื
ครับ
ม
นี่ก็มาฝันเห็นเพิ่น เห็นเพิ่นล่ะเมื่อคืนนี้
ครับ
005 น่ะ
อืม
แต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อ
โอ้จัดไว้เรียบร้อยแม่นบ่005
เอา005นี่บ่
แม่น เอาเลยแหล้ว เอาไว้แล้ว
อื ม
อืมค่ะ
แต่ม่วนนั้นมันบ่มีนั่น
005
ม่วนนั้นน่ะถามเบิดแล้วเดะนั่น
อ๋อ
มันบ่มีขายแล้ว
ค่ะ
ผู้เคยซื้อนำเพิ่น
ค่ะ
เบิ่งอยู่
มี819 60แล้วก็005นี่ผีพ่อมาบอก
จ้า จ้า
819นี่เป็นผีย่า
จ้า
ให้
จ้า
819กับ005นี่คันเป็นตัวป้าบังออนเองมักชุดใดหลายกว่ากัน
มัก 005 นี่ล่ะ
มัก 005
มัก 005
ในใจ
โอ้
อ๋อ
ครับ
มั่นใจว่างวดนี้0สิมาสองตัวพุ่นเด้ครับ FC
ก็มัก มักอยู่ มักเบิดอยู่ดอก แต่หั้นบ่มักแรงส่ำตัวนี้ <chuckles>
มักหลายคือ005
แม่นจ้ะ
เอาวงกลมไปเลยแอดมินเฮา
005
แม่นจ้ะ
เอา
ครับ
สิถามหยังอีกบ่าวแอม
บัดนี้พญานาคเพิ่นมาหามาบอกบ่ครับ
เออบ่เห็นโดนน่ะเนาะบ่ได้ถาม
ครับ
เพิ่นก็มิดมิดอยู่ดอก
เกี่ยว
แต่ว่ามื้อนั้นก็ฝันฝันอยู่ดอก หากเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขอิหยังดอก เพิ่น
โอ้ฝันเห็นเพิ่นอยู่
แม่นอยู่
เป็นตัวลักษณะแนวใดครับสีหยังครับ
อั่น คือฝันงวดก่อนก็โตแบบใหญ่ได
ครับ
พี้ล่ะโตเพิ่น เพิ่นก็ยกหัวขึ้นท่วมเรือนพู้นใด คันแม่นเพิ่นมานั่น
โอ้ครับผม
แล้วเพิ่นก็แนมลงมาจั่งซี้ แต่ว่าสีเพิ่นนั่นสิเป็นเกล็ดสีน้ำเงินเดะ
ครับ
แบบเหลื่อมเหลื่อมเลยล่ะ
โอ
เพิ่น้อ้าปากจั่งซี้ล่ะเพิ่นสิอ้าปาก้เว้านำเดะ
ครับโอ ครับ
นั่นล่ะ เพิ่นสิเป็นแบบนั้น
อืม
โตใหญ่อีหลีเดะ
ครับ
ใหญ่แบบแรงเลยล่ะ
อ้าปากเว้านำ
อืม
เพิ่นเว้าหยังป้า
งวดนั้นเพิ่นก็สิถูกเลขนั่นล่ะ โอ้
อืม
นั่นล่ะถูกเลขนั่น
ครับ
งวดมันออก041นั่นล่ะ เพิ่นมาหาอีหลี เพิ่นเว้านำอีหลีตัวนั้น
อืม ครับ
อืม
แต่มานี่เพิ่นก็มารอบนี้นั่นก็มาเห็นอยู่ มาแนมเบิ่งซื่อซื่อก็สงสัยอยู่ดอก สิมาแบบใดบ่ทันรู้แต่สิให้โชคอยู่หั้นสิมาแบบบ่ปากก็บ่ทันรู้นะ
อื
ค่ะ
มันเป็นจั่งซั้นแต่ก็ฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่เดะ
ม อืม
ป้าบังออนเพิ่นก็เป็นร่างทรงเด้ครับเนาะพ่อเทือง
ฝันเกี่ยวแต่บ่ทันบอกเลข
เพิ่นมีองค์
เพิ่นมีองค์
แม่น
เพิ่นมีองค์อยู่นำมี
ปู่
เว้าได้นะข้อยเว้าว่า
องค์ปู่อยู่นำ
ครับ
ได้เห็นขน
ครับ
ขนคิงลูก
คิงข้อยลุกเลยเดะ
ขนคิงลุกยาบเลยครับ
นั่น ว่าจะบอกเกี่ยวกับองค์ปู่นี่ขนคิงลุกยาวเลย
อืม
เนาะมื้อนั้นก็ได้เนาะเว้าอิหยังก็ทุ่นเบิ่งติแหละ
ค่ะ
ค่ะ
โอ
ครับ
้
เป็นเอง
สาธุ
มีเซนส์เนาะ
เดะ
เพิ่นรับทราบแล้วนี่
เออเป็นเองเป็นเองเป็นแบบนี้ตลอด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รู้อยู่ คันเว้าปุ๊บ
อืม
ค่ะ
ขนแขนนี่สิลุกยาบเลย
ขนแขนลุกเลย
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ยก็ลางเทื่อก็ว่ามาบอกเลขให้มันถูกเด้อจ้าก็เลยว่าเพิ่น
ค่ะ
ก็เคยเว้าอยู่ดอกว่าคันแม่นถูกก็ สิเอาผลไม้ไปถวายเพิ่นอยู่
ไปไหว้อยู่
ไปไหว้อยู่ซุนั้นไหว้ไปสามอย่าง
ครับ
ค่ะ
อืม
ยังอีกอยู่เก้าอย่างคันมันบ่ทันถูกเนาะ
ค่ะ
คันถูกสามตัวนี่ไหว้เก้าอย่างเลยเนาะป้าบังออนเนาะ
<laughs> คันถูก คันถูกถูกสามตัวอีกบรรลุนี่คือเก้าอย่างตอนนั้นถูกสามตัวอยู่แต่ว่าถูกบ่หลายก็เลย
อืม โอ
ไหว้สามอ้ย่าง
เคยถูกสามตัวพุ่นบ่
ครับ
อ๋อ
โอ้ป้าบังออนเคยถูกสามตัวตรงเลยบ่
สามโตเคยถูกมาแล้ว
แม่นถูกอยู่
ได้ 7-8 หมื่นเกือบแสนก็มีเนาะป้าเนาะ
เคยถูกอยู่เลขอั่นลอตเตอรี่ก็เคยถูก
โอ้
ค่ะ
ก็เลยพยายามก็ซื้อตลอดเนาะ
อืม
ยามมันถูกมันก็ถูกอยู่ดอกยามมันบ่ถูกก็มีจักสิว่าจั่งใด
ค่ะ
ตัวเลขก็สิมีประมาณนี้เนาะป้าบังออนเนาะมี
ครับ
จ้า
อยู่เลขสามตัวอยู่สองชุดสองตัวอยู่ชุดหนึ่งเอาป้าบังออนอันยกให้พี่ให้น้องเพิ่นแคปหน้าจอไปเบิ่งนะครับผมห้างวดนี้ เป็นปีใหม่แล้วครับผมปี68เนาะหาป้า
ครับผม FC ตัวเลขของป่าบางออนครับ FC ฝันเห็นผียาเนาะครับเนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับแคปหน้าจอไว้เลยครับงวดวันที่17มกราคมพศ2568ครับ819ครับหรือว่า60ครับแล้วก็ผีพอครับ005 005ครับตัดเลนเนาะครับ FC ตัดเลนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมโลทงนะเมเด้อครับเมื่อนี้ครับ FC บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ